สวัสดีครับวันนี้มาตกปลาช่อนครับผม ไม่ได้มาตกหลายวันแล้วครับ วันนี้มาลองดูสักหน่อยครับไปครับเลยกันครับผม น้ำจะเยอะเลยวันนี้ฝนตกเมื่อวาน เมื่อวานหัวค่ำ น่าจะตกที่อื่นเยอะแต่บ้านไม่ตกไม่เท่าไหร่ได้ น้ำขึ้นมาเยอะเลย ไปเลยกันครับผม มาได้ออกกลางคลองเลย ปลาอะไรขึ้นมาบ้าง โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นแล้ว ขาดครับ ขาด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  ไม่ได้ก็ขาดเลยครับ มันเป็นคลื่นเลยปลาเนี่ย อุ้ยเสียดาย เป็นฟองเลยครับ โอ้ยมาได้ก็ขาดเลย ขาดสายพีเอล สายสักสองสามขีดได้ครับ ฟองขึ้นเลย มาผมเห็นขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ครับ ออกไปน่ะ พอเหยื่อไม้ออกมากัดแล้ว โอ้ยเสียดายครับ ว่าจะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน ลองอีกสักหน่อย เรียบร้อยแล้ววันนี้ ไปครับเอาไหมครับ ไม่ได้ไปแต้มครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับ เสียดายแล้ว เราเก็บได้ตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู อืมอืม ประมาณสองขีดได้ มีคนมาปลามันเย็น มานี่แล้ว กระโดดครับ โอ้เต็มปากแล้วใช้สักขีดได้ กล้องมันน่าจะเห็นนะเห็นป่ะมันไม่น่าเห็นนะ อืมเต็มที่สองแล้ว เต็มแรกไม่มีคลิปครับผม ไม่ได้ถ่ายไว้ครับผม เอาไปเต็มปากเลย ไปครับเลยต่อครับผม โดนครับ ใช้สักขีดนะ เด็ดดีป่ะเนี่ย เต็มปากแล้ว ใช้ได้อยู่ เก็บได้อยู่ เดี๋ยวก่อน <laughs> เอาดีไหมเนี่ย ขีดได้ครับ ไม่ถึงแล้วปล่อยดีกว่า อุ้ย เต็มเลย ปล่อยปล่อยอ่ะ ไปครับไปต่อครับผม